วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับผมที่เด็ดฟุตบอลสี่คู่วันนี้นะครับคู่แรกเป็นเชลซีเจอกับลิวนะครับคู่ที่สองเบียร์และเอ้าครับเจอกับทางด้านของยูเวนตุสนะครับผมก็เป็นสองคู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนที่เหลืออีกสองคู่นะครับเป็นรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผมคู่แรกสวอนซีเจอกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้เลื่อนไปนะครับผมแล้วก็มาอีกคู่หนึ่งเป็นมิดเดิลสโบรครับเจอกับเวสต์บรอมวิชโอเคครับก่อนอื่นมาสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะครับผมสำหรับเมื่อวานคู่แรกนะครับผมไกอารี่กับนาโปลีนะครับคู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะบอลเต็งเสียนะครับแต่ว่าได้สูงต่ำนะครับคู่นี้เราลงไปต่ำนะครับผมส่วนคู่ที่สองนะครับโบลิญญากับสเปเซีย สองหนึ่ง นะครับก็คู่นี้ลองสเปเซียแล้วก็พลาดไปนะครับผมแต่ว่ามาได้สกอร์สูงแทนคู่ที่สามเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็ตายทั้งเต็งทั้งสูงต่ำนะครับและคู่สุดท้ายนะครับซันตาคาร่าเจอกับปอติโมเนนเซ่นะครับคู่นี้ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับผมเราต่อไปทางซันตาคาร่าคู่นี้เต็งก็พลาดนะครับผมแต่ว่ามาได้สกอร์ต่ำแทนครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพิ่งเริ่มต้นสัปดาห์นะครับผมก็ยังมีโอกาสแก้มือนะครับโอเคมาลุยที่วันนี้นะครับผมที่คู่แรกครับเชลซีเจอกับลิวครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชลซีครับทีมอันดับสามจากพรีเมียร์ลีกครับเจอกับทางด้านของลิวอันดับสิบเอ็ดจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเชลซีเนี่ยที่เอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งเลยครับสำหรับฟอร์มช่วงนี้ของเชลซีต้องบอกเลยว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับไม่แพ้ใครมาหกนัดแล้วนะครับผมแต่ทว่าในบางนัดนะครับที่น่าจะชนะได้เนี่ยก็ดันไปเสมอซะงั้นนะครับและช่วงนี้เนี่ยยิงสกอร์ได้น้อยด้วยนะครับก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นกังวลในส่วนนี้เล็กน้อยนะครับผมส่วนทางฝั่งลิวนะครับฟอร์มก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมกลางๆนะครับล่าสุดไปเสมอกับเมตมา ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็ชนะมงโปลิเย่ครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็แพ้แบลสด้วยก็ฟอร์มดูแผ่วลงไปเล็กน้อยนะครับผมส่วนฟอร์มในการเล่นฝั่งทีมเยือนก็พอดูได้อยู่ครับถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะราคาวันนี้เปิดมาที่เชลซีต่อ หนึ่งจุดห้า ครับก็ต่อค่อนข้างสูงเหมือนกันครับผมราคานี้ทางเชลซีทำเงินไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งลิวเนี่ยทำได้สามเสียสองนะครับก็น่าสนใจนะครับผมสูงต่ำเปิดที่สามลูกครับสภาพนักเตะวันนี้ของทางฝั่งเชลซีมีเจ็บสองคนนะครับผมมีลิสเจมครับแล้วก็เบนชิเวลรอเช็คฟิตอีกสามนะครับมีแอสปิลิคูเอต้านะครับเมสันเมาส์ฮัสสันโอดอยครับส่วนทางฝั่งลิวเนี่ยมีเจ็บหนึ่งนะครับเป็นคาเนซิสนะครับผมแล้วก็รอเช็คฟิตหนึ่งเป็นแองเจิลโกเมสก็ทั้งคู่มีบาดเจ็บกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ทางเชลซีเนี่ยอาจจะขาดตัวหลักไปอย่างลิสเจมนะครับรายชื่อผู้เล่นวันนี้นะครับทางฝั่งเชลซีครับมีพูลิซิตครับทิโมเวอร์เนอร์นะครับฮาคิมซีเอ็กโควาซิสจอร์จินโยคองเต้ครับที่แผงหลังมีอลอนโซลูดิเกอร์ซิลวานะครับแอสปิลี่กูเอต้านะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ครับที่ทางฝั่งลิวนะครับผม มียูมัสเดวิดครับแดนกลางเป็นเชกาแอดเดอร์นะครับผมริมเส้นเป็น วี อาร์ แล้วก็บัมบ้าครับที่แผงหลังครับคู่เซนเตอร์เป็นฟันเต้นะครับผมบอตแมนกุดมุนสันนะครับแล้วก็เซลิกนะฮะผู้รักษาประตูเป็นจาดิมนะครับก็ดูจากรายชื่อทั้งสองทีมแล้วก็ยังดูดีอยู่นะฮะคู่นี้ก็ดูแล้วเป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่น่าจะมีโอกาสเก็บชัยชนะไปได้ครับผมแต่เนื่องด้วยวันนี้ราคาเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วช่วงนี้ทางฝั่งเชลซีเนี่ยยิงประตูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับผมเกมนี้ก็คาดว่าทางเชลซีเนี่ยน่าจะเฉือนได้แค่หนึ่งลูกนะครับผมทางฝั่งลิวเนี่ยน่าจะรับมือได้พอสมควรครับคู่นี้ก็ขอเชียร์ไปทางทีมเยือนลิวนะครับผมที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ไปสกอร์ต่ำด้วยนะครับ มาที่คู่สองนะครับเบียริวเจอกับยูเวนตุสครับเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็ทางเบียริวนะครับในลีกสเปนเนี่ยอยู่อันดับหกครับส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับในลีกอิตาลีอยู่อันดับที่สี่ครับคู่นี้เจอกันหนึ่งครั้งนะครับในนัดกระชับมิตรเนี่ยเป็นทางฝั่งเบียริวนะครับที่มาเยือนแล้วชนะไปได้สี่ต่อหนึ่งมาดูฟอร์มช่วงนี้ของเบียริวหน่อยนะครับล่าสุดถล่มกรานาด้า ซี เอฟ ไป สี่หนึ่ง นะครับเสมอเรอัลมาดริดนะฮะชนะเรอัลเบติส สองศูนย์ ชนะมายอร์กา สามศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้เอลเช่ก็ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับช่วงนี้ส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเสมออัตาลันตาชนะซัสโซโลครับชนะเวโรนาแล้วก็เสมอเอซีมิลานก็ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับไม่แพ้ใครมาสิบนัดแล้วแต่ก็ค่อนข้างหนักไปทางเสมอเหมือนกันนะครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่เบียริวต่อปปนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าโอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้สูงต่ำเปิดมาที่ สองทับ สองจุดห้า ก็ดูแล้วมีโอกาสไปทางสูงได้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมทางฝั่งเบียริวเนี่ยมีเจ็บสามครับมีโคควิลินนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมแล้วก็เจอราร์ดโมเรโน่ครับรูเบนพินนาแล้วก็รอเช็คฟิตสองเป็นโลเซโซกับคาปูส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับมีเจ็บสี่คนครับมีคีเอซ่านะครับคีเอเลนี่ดิบัลล่าแล้วก็ลูกานี่ครับแล้วก็มีรอเช็คฟิตอีกสองคนเป็นโบนุชีกับเปเลกินี่ก็มีตัวหลักเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่ว่ารายชื่อผู้เล่นวันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ครับรายชื่อผู้เล่นวันนี้ของเบียริวนะครับมีดิย่านะครับดันจูมาโมเรโน่นะครับผมปาเลโจตีเกลอสแล้วก็ปีโน่ครับส่วนแผงหลังนะครับคู่เซนเตอร์เป็นทอเรสกับอัลบิโอครับและแบ็กมีเปเรซ่ากับควนฟอยผู้รักษาประตูเป็นลุลลี่ครับที่ทางฝั่งยูเวนตุสนะครับหน้าเป้าวลาโควิดครับถัดมามีโมราต้ากับเบอร์นาเดสกี้ที่แดนกลางมีโลคาเตลลี่นะครับผมซาคาเลียแล้วก็ลาบิโอครับที่แผงหลังครับมีดานิโลนะครับแล้วก็ลิกครับแบ็กเป็นซันโดรแล้วแล้วก็กวาดาโดก็ดูแล้วรายชื่อนักเตะในสนามวันนี้ก็เป็นตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงอยู่นะครับสำหรับคู่นี้ก็น่าสนใจไปทางเจ้าบ้านเบียริวนะครับเพราะว่าฟอร์มในช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีเลยส่วนทางฝั่งยูเวนตุสเองก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกมในบ้านของเบียริวผมว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเฉือนชนะได้ครับน่าจะเปิดเกมลุกใส่กันพอสมควรนะฮะคู่นี้ก็อาจจะไปสูงด้วยครับก็สรุปเลยนะครับคู่นี้ขอเชียร์เจ้าบ้านเบียริวนะครับแล้วก็ไปสกอร์สูงครับผม มาที่คู่ที่สามนะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับมิดเดิลสโบรเจอกับเวสต์บรอมวิชก็ทางเจ้าบ้านมิดเดิลสโบรอันดับที่เจ็ดนะครับแล้วก็เวสต์บรอมอันดับที่สิบเอ็ดการเจอกันล่าสุดเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของเวสต์บรอมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นมิดเดิลสโบรบุกมาจัดได้ สองศูนย์ นะครับผมก็สลับกันชนะสลับกันแพ้เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างสูสีนะครับมาดูฟอร์มของมิดเดิลสโบรนะครับล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับบริสตอลมา สองหนึ่ง นะฮะชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สี่หนึ่ง นะครับเสมอควีนส์ปาร์คเสมอแมนยูชนะโคเวนทรีนะครับก็ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับสิบนัดแพ้แค่สองเองนะฮะส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้ลูตันทาวน์นะครับผมเสมอแบล็กเบิร์นแพ้เชฟฟิลด์แพ้มิลวอลแพ้เพสตันนะครับผมก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในห้านัดที่ผ่านมานะครับผมก็แพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งแล้วก็ฟอร์มการเล่นฝั่งทีมเยือนเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาห้านัดแล้วครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางฝั่งมิดเดิลสโบรต่อปปนะครับก็ดูแล้วน่าสนใจไปทางเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สูงต่ำเปิดมาที่สองทับ สองจุดห้า ครับก็ดูจากสถิติแล้วต่ำค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับก็น่าจะเฉือน หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้เดี๋ยวไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับสภาพนักเตะวันนี้ทางฝั่งมิดเดิลสโบรมีเจ็บหนึ่งคนนะครับผมเป็นมาร์คโบล่าครับส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมมีเจ็บสองนะครับเป็นดาริลไดกับไบอันครับผมแล้วก็ติดทดแบนหนึ่งคนเป็นลิเวอร์มอร์ครับรายชื่อผู้เล่นวันนี้ของทั้งสองทีมก็ไม่น่ามีปัญหานะครับดูแล้วเป็นตัวหลักส่วนใหญ่นะครับผมได้ลงสนามกันดีครับสำหรับคู่นี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผมสถิติในการเจอกันค่อนข้างสูสีครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งมิดเดิลสโบรนะครับที่ดูดีกว่ามากๆเลยครับนักเตะตัวสำคัญของทางฝั่งเจ้าบ้านก็ลงสนามกันดีนะครับเกมนี้น่าจะเปิดบ้านเฉือนทางฝั่งเวสต์บรอมได้อย่างแน่นอนครับผมก็ที่คาดไว้น่าจะ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็สรุปคู่นี้ขอเชียร์ทางฝั่งมิดเดิลสโบรเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ไปสกอร์ต่ำครับโอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสามคู่ที่เด็ดนะครับจริงๆมีสี่คู่นะครับแต่ว่ามันเลื่อนไปหนึ่งนะครับผมก็มีเวลาไม่พอที่จะวิเคราะห์เพิ่มอีกหนึ่งคู่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมวันนี้ก็จัดไปสามคู่แล้วกันครับสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกขอเชียร์ไปทางลิวครับวันนี้น่าจะรับมือทางฝั่งเชลซีพอได้อยู่นะฮะแล้วก็ไปสกอร์ต่ำครับส่วนคู่ที่สองนะครับเบียริวกับยูเวนตุสนะฮะคู่นี้ขอเชียร์เบียริวนะครับเกมในบ้านน่าจะทำได้ดีนะครับแต่ทางยูเวนตุสเองก็ไม่น่าจะยอมง่ายๆนะครับก็อาจจะเป็นสกอร์สูงนะครับคู่นี้ก็เชียร์เบียริวแล้วก็ไปสูงครับส่วนคู่ที่สามนะครับมิดเดิลสโบรเจอกับเวสต์บรอมวิชคู่นี้ก็ขอเชียร์มิดเดิลสโบรนะครับวันนี้น่าจะเฉือนชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็เชียร์มิดเดิลสโบรแล้วก็ไปต่ำครับส่วนอีกคู่ก็เลื่อนไปนะครับผมก็โอเคครับถูกใจคู่ไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับทุกท่านก็นำไปประกอบการตัดสินใจได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ